กัดแล้ววิ่งสับได้เลยครับ ปลาช่อนชายนาครับ ตอนนี้ฝนตกๆครับ น้ำขึ้นนาครับ ตีเลาะตามชายนาเนี่ยครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ กัดฮันเตอร์ V6 นะครับ เต็มคำเลยครับตัวนี้ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันเนเมซิสพัทนะครับ จากค่ายฮันเตอร์สาย PE 2โคนอสพัทนะครับ วิ่งมาใส่เลยครับตัวนี้ กัดสวยมากครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ครับ Hunter V6 ครับเหนียวนุ่มชุ่มคอ แน่นอนครับ สุดยอดครับ ตีล้อตามชายนาครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับปลาก็จะอยู่ตามชายนานะครับ ตีล้อเดี๋ยวมันก็วิ่งออกมากัดครับ มีตัวแน่นอนครับ ถ้ามีตัวนะครับนี่กัดแน่นอนครับนี่ครับ Hunter V6 ครับ ไซส์สวยครับตัวนี้